หนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ถึงอาการของตัวเอง หลังจากที่หยุดไปหลายวัน โดยได้กล่าวว่า สวัสดีครับ ผมกรรชัยเองนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่เป็นห่วงและส่งกำลังใจมาให้ ตลอดระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมมีอาการป่วยตั้งแต่วันจันทร์ก่อน มีอาการเป็นไข้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งผมเข้าใจว่าอาการของผมคือไข้หวัดใหญ่ เพราะมีอาการปวดหัว ปวดตัว ปวดหลัง ผมจึงหยุดงานไปสามวัน จนเข้าสู่วันพฤหัสที่ สามสิบ ผมมีอาการปวดท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่อย่างรุนแรง เป็นการปวดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลุกยืนไม่ได้ พูดไม่ได้ จนต้องไปที่โรงพยาบาลแห่งแรก ได้มีการตรวจเลือด ผลปรากฏว่ามีค่าตับสูง ซึ่งขณะนั้นไม่ได้มากนัก ทางคุณหมอให้ยาลดกรดทางเส้นเลือด และให้ผมได้กินยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการ และทางคุณหมอบอกให้ผมนอนโรงพยาบาล เพราะสงสัยเรื่องนิ่วในท่อน้ำดี แต่ทางผมไม่ค่อยอยากนอน พออาการบรรเทาขึ้น ผมจึงขอกลับที่พัก จากนั้นผมได้มีการนำเอาเอกสารการตรวจที่ได้มา ส่งให้คุณหมอที่ดูแลผมดูซ้ำ และได้มีการปรึกษาอาจารย์หมออีกหลายท่าน จนทุกท่านมีความเห็นตรงกันว่า ผมควรต้องรีบกลับไปแอดมิทที่โรงพยาบาลโดยด่วน ผมจึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ตามคำแนะนำของคุณหมอที่ดูแลผม พอไปถึงมีการเช็คเลือดซ้ำ พบว่าค่าตับ เอ แอล พี เอ เอส ที เอ แอล ที จี จี ที ที่ตรวจไปตอน ห้าโมงเย็น พุ่งสูงกว่าเดิมจากระดับร้อยกว่า เป็น เก้าร้อย กว่าเกือบพัน ซึ่งปกติห้ามเกิน ห้าสิบ และยังมีค่าสารเหลืองในเลือดเพิ่มขึ้น มีค่าอักเสบต่างๆของร่างกายเพิ่มขึ้น โดยคืนนั้น ผมไม่สามารถนอนได้เลย เพราะกลับมาปวดท้องตลอดทั้งคืน ถึงแม้จะได้ยาแก้ปวดทางเส้นเลือดไปหลายชนิดก็ตาม คุณหมอแจ้งว่า อาการดังกล่าวเข้ากับภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดจากท่อน้ำดีอักเสบติดเชื้อ หรือ acute cholangitis ซึ่งเกิดจากนิ่วในถุงน้ำดีหลุดลงมาอุดตันท่อน้ำดี คุณหมอจึงรีบทำหัตถการด่วน เพื่อเอานิ่วออก ซึ่งการหัตถการคือ ercp with stone removal โดยการวางยาให้หลับ ใช้กล้องและเครื่องมือใส่ผ่านช่องคอลงไป คอ นะครับ ไม่ใช่คลอด และผ่าเข้าไปบริเวณรูเปิดท่อน้ำดี คุณหมอพบว่ามีนิ่วค้างอยู่ตามคาด และยังพบว่าน้ำดีจากสีเหลืองทองทั่วไป ได้กลายเป็นสีดำ นั่นคือการเริ่มติดเชื้อแล้ว คุณหมอจึงล้างทำความสะอาดท่อน้ำดี พร้อมให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำเพื่อควบคุมการติดเชื้อลุกลาม หลังจากนี้ คุณหมอแนะนำให้รับการผ่าตัดถุงน้ำดีออก เพื่อป้องกันการเกิดนิ่ว และการอักเสบติดเชื้อซ้ำในอนาคต ทางคุณหมอได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ผู้ป่วยบางรายอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนคือตับอ่อนอักเสบ ซึ่งเกิดได้เนื่องจากรูเปิดของท่อน้ำดี และท่อตับอ่อนมาเปิดรวมกันบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้น โดยภาวะตับอ่อนอักเสบ มักมีอาการปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ หรือชายโครงขวา อาการปวดร้าวไปด้านหลัง และจะตรวจพบระดับเอนไซม์ของตับอ่อนสูงกว่าปกติ สุดท้ายนี้ผมต้องขอบคุณสำหรับความห่วงใยของทุกๆท่าน ที่รักผม และต้องขอโทษสำหรับความผิดหวังของบางคน ที่เกลียดชังและคอยสาปแช่งผมด้วยนะครับ เพราะกูรอดครับ ขอบคุณครับ ปลอ ตอนนี้คุณหมอยังต้องให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ตลอด และให้พักฟื้นเพื่อรอประเมินอาการต่อไป อาจมีผ่ารอบสองสำหรับถุงน้ำดีครับ